กราบสวัสดีครับจากความเดิมตอนที่แล้วนะครับ
ผมมีพยานหลักฐาน
คุณมีพยานหลักฐานแล้วครับ
ใช่ครับผมมีพยานหลักฐาน ผมมีแชทครับแชทผมคุยกับเมียผมไอ้นี่แหละค่ะมันเป็นคนทำฉัน มันข่มขืนใจฉัน
ผมนี่เห็นเต็มตาเลยนะว่าบักคิดเนี่ยมันเอากัน พี่บ่าวอย่างนั้นเลยเหรอพี่บ่าว ไม่เลยครับ เราได้เชิญคุณคริสนะครับและโจนะครับเข้ามาในรายการของเรานะครับ จากตอนที่แล้วนะครับมีความเข้มข้นมากเลยนะครับไม่รู้ว่าใครผิดใครถูกนะครับวันนี้ครับเราได้เชิญทั้งสองท่านกลับมาในรายการเราอีกครั้งครับไปชมกันเลยครับกราบสวัสดีทั้งสองท่านครับ
สวัสดีครับสวัสดีค่ะ
จากตอนที่แล้วนะครับที่เรายังคลุมเครือกันอยู่นะครับว่าเหตุการณ์มันเป็นยังไงคริสช่วยเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้พวกเราฟังได้ไหมครับ
อ๋อวันนั้นเหรอครับวันนั้นมันฝนตกหนักครับผมก็กลับบ้านไปบอกแฟนของผมแฟนของผมเป็นคนที่สวยและน่ารักมากครับผมรักเขามาก
เขาบอกเขารักแฟนของเขามากนะครับแล้วทางด้านคุณล่ะครับ
เสียใจมากครับเขาทำร้ายฉันเขาขืนใจผมน่ะเป็นคนดีผมบริจาคเงินให้วัดตั้งกี่ล้านกี่ล้านพี่รู้ไหมสวนสาธารณะของที่พวกคุณอยู่อ่ะผมก็เป็นคนบูรณะดูแลให้พวกคุณนี่ไม่อยากสำนึกกันเลยนะ
ว่าคุณคิดนี่เป็นคนที่มีอิทธิพลและร่ำรวยมากเลยใช่ไหม
ก็ไม่เท่าไหร่หรอกครับที่ผมว่าจะลงผู้ว่าอยู่นะครับไปแข่งกับคุณชัชชาติเนี่ยถ้าผมลงนะ ผมนี่แลนสไลด์เลย
หลังจากที่เราได้ลงคลิปครั้งที่แล้วไปนะครับก็มีผู้ชมทางบ้านนะครับบอกว่าได้เห็นทั้งสองคนในบริเวณบ้านของเขานะครับขอเชิญเขาเลยครับสวัสดีครับ สวัสดีครับ คุณพอจะเล่าเหตุการณ์วันนั้นให้พวกเราฟังได้ไหมครับ หน้าบ้านของผมนะครับมีกล้องวงจรปิดครับ ผมเห็นเต็มตาเลยครับ เดี๋ยวเราไปดูคลิปกันเลยนะครับ หลักฐานมัดตัวขนาดนี้แล้วครับคุณคิดคุณจะมีข้อแก้ตัวยังไงล่ะครับ
ผมคงจะแก้ตัวอะไรไม่ได้นะครับแต่ผมรักแฟนผมมากครับ
ครับคุณบอกว่าคุณรักแฟนของเขานะครับแต่คุณทำแบบนี้มันไม่ถูกเลยนะครับ
ไม่จริงหรอกครับผมมีทั้งเงินมีทั้งอำนาจผมจะมีผู้หญิงสักกี่คนก็ได้
แล้วตอนที่คุณไม่มีเงินล่ะครับใครที่อยู่ข้างๆคุณ
ก็แฟนผมนี่แหละผมมีทุกวันเนี้ยส่วนหนึ่งก็เพราะเธอผมรักเธอมาก
การพิสูจน์ความรักของคนนะครับผู้หญิงนะครับถ้าเขาอยู่กับคุณตอนที่คุณลำบากนั่นแหละครับคือคนที่เขารักคุณจริงๆส่วนผู้ชายนะครับในตอนที่คุณมีคุณรวยคุณใช้ความที่คุณมีเงิน รวยมีอำนาจแล้วคุณอยากจะมีแฟนสักกี่คนก็ได้อย่างนี้มันถูกแล้วล่ะครับ
ผมขอโทษจริงๆครับผมไม่ได้ตั้งใจผมรู้เท่าไม่ถึงการขอโทษแฟนผมด้วยผมรักเธอมาก
ให้สังคมเป็นคนตัดสินนะครับว่าเหตุการณ์นี้ใครจะเป็นถูกคนผิดนะครับไปเบรกต่อไปกันเลยครับ กราบสวัสดีครับท่านผู้ชมครับ ตอนนี้คุณอยู่กับรายการข่าวหน้าลิง ตอนนี้นะครับคุณอยู่กับผมเดีย Bamboozle และคุณ
ผมคริสประตูน้ำ
ครับ
สวัสดีครับวันนี้ผมเอาบทความหนึ่งของคุณปาทันโกสมิธปาทันบอกในตอนต้นของบทความว่า10แนวทางที่คุณสามารถมีความสุขมากขึ้นได้เลยในวันนี้ผมอ่านแล้วรู้สึกพิเศษมากเลยครับเป็นบทความที่มีประโยชน์มากผมจึงคัด3แนวทางนะครับสำหรับเพื่อนๆพี่ๆนักศึกษานะครับในปัจจุบันให้ทุกคนรับชมนะครับ
ครับคุณชิปครับ บทความแรกหรือแนวทางแรกที่ทำให้คุณนั้นมีความสุขมากยิ่งขึ้นนะครับ จากบทความคุณบราตันนะครับ คุณบราตันบอกว่าให้คุณนั้น พร้อมที่จะเติบโตมากยิ่งขึ้นครับ ผู้ใหญ่นั้นมีความสามารถในการเรียนรู้และชะลอความต้องการและความพอใจของตัวเอง แต่เรานั้นมีความสามารถที่จะเลือกความพอใจของตัวเอง หรือประโยชน์ของคนรอบข้างหรือตัวเองนะครับ หมายความว่าอย่างไงครับคุณคิด
จากที่ให้ผมวิเคราะห์นะครับบางครั้งเราต้องชะลอความต้องการของตัวเองเพื่ออะไรนะครับเพื่อความสำคัญที่อะไรที่มากกว่าสิ่งที่ความพอใจของคุณณตอนนั้นนั่นคือความเป็นผู้ใหญ่ครับ
ความเป็นผู้ใหญ่แบบนั้นเช่นอะไรนะครับ
เช่นความรัก เมื่อเราคบกันไปนานๆเข้านะครับทั้งสองฝ่ายต่างมีความต้องการมากยิ่งขึ้นทำไมคุณไม่ได้สิ่งนี้ทำไมคุณไม่ได้สิ่งนั้นบางครั้งการละเลิกทิฏฐิในความรักแล้วหันมาคุยปรึกษากัน หรือล้มเลิกสละความพอใจบางอย่างเพื่ออะไรที่สำคัญกว่านั่นคือความรัก การรับฟังและการเข้าอกเข้าใจกันการหาแนวทางร่วมในการแก้ปัญหาผมคิดว่ามีความสำคัญมากเลยนะครับ
งั้นการที่เราเป็นผู้ใหญ่ก็หมายความว่าเราอาจจะต้องสละอะไรบางอย่างเพื่ออะไรที่สำคัญกว่าอย่างนั้นเหรอครับ
มองในมุมนั้นก็ถูกนะครับ
โอเคครับงั้นเราไปดูข้อต่อไปกันเลยนะครับ
แนวทางที่สองครับคุณมาตันบอกว่าระวังความคิดให้ทุกคนระวังความคิดเชิงลบของตัวเองบางครั้งเราเข้าสู่วงจรความคิดเชิงลบโดยไม่รู้ตัวความคิดเชิงลบหมายว่าไงความคิดเชิงลบความคิดที่ว่าคุณหมดหนทางแล้ว และหมดหวังกับชีวิตของคุณบางครั้งคุณอาจจะต้องการเงียบหลับสักพักหรือพูดคุยกับคนเพื่อหาแนวทางในการแก้ปัญหาอันนี้เป็นคำพูดของคุณบาตันนะครับ
อ๋ออย่างนั้นแหละครับ
แล้วคุณเดียมีความคิดยังไงครับกับบทความของคุณบาตันชิ้นนี้
ผมคิดว่าความคิดเชิงลบนี่ก็มีข้อดีเหมือนกันนะครับคุณคริสผมคิดว่าความคิดเชิงลบบางครั้งก็มีประโยชน์บางครั้งความคิดเชิงลบก็เป็นสิ่งที่สำคัญนะครับที่จะช่วยป้องกันคุณ นั้นไม่ให้ไปในทางที่ผิด เช่นถ้าคุณเข้าไปในป่าคุณคิดว่างูกัดคุณแน่นอนและงูนั้นมีพิษคุณจะยอมให้งูตัวนั้นกัดไหมนะครับ เช่นเดียวกันครับความคิดเชิงลบก็เช่นเดียวกันความคิดเชิงลบก็ช่วยอาจทำให้คุณไม่เดือดร้อนดังนั้นการบริหารความคิดเชิงลบจึงเป็นส่วนที่สำคัญมากครับในวัยนักศึกษาหรือนักเรียนครับไม่ให้คุณหลงผิดหรือซึมเศร้าไม่มีความสุขมากเกินไปแต่หากคุณไม่กล้าที่จะเสี่ยง ออกมาจาก safe zone เลย คุณก็ไม่สามารถพัฒนาตัวเองไปจากสิ่งที่ขัดขวางคุณจากการพัฒนาตัวตนของคุณได้นะครับ ข้อสุดท้ายนะครับ จากบทความที่ผมนำมาจาก 10 ข้อของคุณบราตันนะครับ คุณบราตันบอกว่าไงครับ คุณบราตันบอกว่าจงขอบคุณในสิ่งที่คุณมี บางครั้งในโลกที่เรามองออกไปนั้นมีความต้องการตามทุนนิยม แต่ทุนนิยมนั้นไม่ใช่สิ่งที่ผิดหรือเลวร้ายเกินไป แต่การที่เราคิดที่จะมองออกไปโดยไม่ได้มองสิ่งที่ตัวเองมี นั่นแหละเป็นกับดักที่ทำให้คุณเกิดความทุกข์และไม่มีความสุขแก่ตัวเอง หรือเป็นกับดักที่สำคัญที่สุดที่ถ่วงรั้งคุณจากความสำเร็จ หรือการมีความสุขที่คุณบราตันต้องการจะสื่อออกไปนะครับ ดังนั้นคุณควรขอบคุณ แล้วเราควรขอบคุณอะไรบ้างนะครับดร.คิด
เช่นขอบคุณโลกใบนี้ มีต้นไม้แสงแดดให้เราหายใจ ขอบคุณลมเย็นๆที่ปะทะกายเรา ขอบคุณฝน ขอบคุณน้ำที่มีให้เราดื่ม ขอบคุณที่ทำให้เราเกิดมา และขอบคุณลมหายใจที่ทำให้เรามีชีวิตอยู่ทุกวันนี้ มันอาจจะเป็นอะไรเล็กน้อยนะครับแต่ขอฝากไว้สำหรับเพื่อนๆนะครับ อย่างน้อยไม่ต้องฟังผมก็ได้ครับ แค่ลองนำสามข้อนี้ไปคิดและพิจารณาดูนะครับว่า เรานั้นจะสามารถใช้ชีวิตอย่างมีความสุขยังไง เพราะเราเกิดมานั้นไม่ได้เป็นเครื่องมือที่ใช้หากินหาเงินเท่านั้น แต่ชีวิตนั้นต้องอยู่บนพื้นฐานแห่งความสุขไม่มากเกินไปไม่น้อยเกินไป ขอบคุณครับ
และนี่คือ 3 ข้อที่เรามาฝากกันนะครับ แล้วใครที่อยากอ่านต่อนะครับ เดี๋ยวเราจะทิ้งลิงก์ของคุณบราตันนะครับ ไว้ที่ first comment นะครับ สุดท้ายนี้ก็ฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามพวกเราด้วยนะครับ ขอบคุณครับ